สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทอดหมูแดดเดียวที่ทำเอาไว้นะคะ หมูแดดเดียวนะคะ เราทำเอาไว้นะ นี่นะคะ เราจะใส่ห่อนะคะ แช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ อันนี้หมูแดดเดียวนะคะ แช่หมักเอาไว้เลยค่ะ นี่นะคะ เนื้อหมูเราสไลด์ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดกันได้เลยนะคะ เวลาเก็บนะคะ เราใช้กระดาษนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็ใช้กระดาษมันจะได้ไม่แข็งนะคะ แช่ตู้เย็นเอาไว้ถนอมอาหารได้ดีเลยจ้ะ อันนี้เรามาชมกันเปิดแก๊สเลยนะคะ เราทอดใส่ไว้มั่งแล้วนะ อันนี้เราจะเปิดแก๊สนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หมูแดดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดนะคะทำการทอดนะคะ นี่ก็อยู่ในกระทะมั่งแล้วนะจ๊ะ อยู่ในกระทะนะคะ เราจะทอดให้เหลืองๆเลยจ้า มาทำการทอดกันเลยนะคะ ให้น้ำมันเดือดนะคะ เราใส่ลงไป อีกนะคะ อีกชิ้นสองชิ้น ใส่ลงไปค่ะ ทอดไปเลยนะจ๊ะ หมูแดดเดียวนะคะ ทำตากแห้งเอาไว้นะคะ ถ้ากลัวแข็งก็เอามาแช่น้ำนะคะ แล้วก็ทอด ทอดดูไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ทำอาหารง่ายๆทานนะคะ ไฟแรงไป ทำตากหมูนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทอด หมูแดดเดียวจ้า หมักนะคะ หมักด้วยผงปรุงรสเลยนะคะ เวลาตากนะคะ เวลาทอดมาจะได้รสอร่อยนะคะ รสชาติดี หมูแดดเดียวทอดกรอบค่ะ หมูแดดเดียวทอดกรอบจ้า เอาพอดีพอดีไม่ต้องกรอบมากเลยนะ หมูแดดเดียวทอดกรอบมาแล้วจ้า ครับนี่สุกแล้วนะ เราก็ตักขึ้นจากกระทะเลยจ้า เดี๋ยวเขาจะเหลืองนะคะเหลืองอร่อย นี้เราก็ตักนะคะ สะเด็ดน้ำก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ตักใส่นี่นะคะแล้วเราก็ทอดอีกค่ะ เหลือแค่นี้นะคะทอดให้หมดเลยนะจ๊ะ ค่ะทอดไปเรื่อยๆอย่าให้ไหม้ เอาให้สุกเลยนะคะให้เขาเหลืองๆหน่อย ให้เหลืองๆหน่อยนะคะ ให้เหลืองเลยจ้ะ ให้เหลืองๆเลยค่ะ ให้สุกหน่อยเนี่ยชิ้นไหนหนาก็ทอดนานๆหน่อยนะคะ เปิดไฟให้อ่อนเอาไว้นะคะ นี่สุกแล้วนะคะ เราก็ใส่กระชอนนะคะไม่ให้น้ำมันสะเด็ด เดี๋ยวเรามาจัดกันได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็ใส่จานนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาจัด นี่สุกแล้วเนาะ สุกแล้วจ้า ต้องให้หายร้อนก่อนเด้อ ปิดแก๊สก่อนเลยนะคะเดี๋ยวจะจัดค่ะ นะคะ ปิดแก๊สค่ะเรามาทำการ หั่น มันจะร้อนสักหน่อยนะคะก็ต้องทนเอา เดี๋ยวขอเก็บนะคะนี่ค่ะ หมูแดดเดียวที่ทำเอาไว้นะคะ อร่อยมากนะจ๊ะ จะบอกให้ นี่นะคะหมูแดดเดียวที่ทำเอาไว้นะจ๊ะ นี่ใส่จานนี้ก็ได้นะคะ หั่นเป็นฝานะคะซอยๆไปเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นนะคะนิดหน่อย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว หั่นบางๆแบบนี้แหละค่ะ วันนี้ มีทำแต่อาหารง่ายๆไม่ยากนะคะตอนนี้กินง่าย ที่แบบทำเร็วกินง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ นี่นะคะ หมูแดดเดียวของเรานะจ๊ะ กินไปทำไปด้วยกันนะคะ ทำไปด้วยกันนะครับ นี่ค่ะ แบ่งตรงนี้เลยนะคะหมูแดดเดียวนะคะ นี่นะคะไม่ต้องอะไรมากนะคะที่ เราก็ นี่นะคะ เอาแบบชิ้นใหญ่ๆนี่แหละไม่ต้องไปหั่นแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็ดึงทานกันได้แล้วนะคะ กรอบๆหอมๆชวนกิน ค่ะ นี่เลยนะจ๊ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใครจะกินแบบไหนก็ได้นะคะ หมูแดดเดียว เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าหมูแดดเดียวนี่นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูแดดเดียวนะคะค่ะ หมูแดดเดียวอร่อยอร่อยอิ่มท้องไปเลยนะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะและมีความสุขในครัวเรือนนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ